ยี่สิบห้าสตางค์ ยี่สิบห้าสตางค์สองสี่เก้าสามโอ้สวยๆอย่างนั้นเลยนะคะสภาพดีใช้ได้อันนี้ก็มีผุบ้างสองสี่เก้าสามอ่ะ เออเขาเขานิยมที่จะนำไปทำเครื่องประดับค่ะ เคยได้ยินใช่ไหมคะว่าแหวนแหวนเก้าสามที่เขาเรียกกันนะนะแหวนเก้าสามหมายถึง หมายถึงเอาเหรียญเนี่ยค่ะ เหรียญสตังค์เนี่ยพศสองสี่เก้าสามเหรียญแบบนี้เลยนะคะเอาไป ตีทำเครื่องประดับตีทำแหวนส่วนมากส่วนมากเลยที่ทำเลยคือแหวนค่ะที่เขานิยมกันนะนะคะทำแหวน เราก็จะเรียกว่าแหวนเก้าสาม เนี่ยค่ะที่มาของแหวนเก้าสามคือมาจากเหรียญนี้เลยนะคะเหรียญสองสี่เก้าสาม เขาจะสวยมากเขาจะเหมือนทองค่ะเอาไปทำเหรียญเอาไปทำแหวนนะนะคะเขาจะมีความแบบ เงาเป็นทองค่ะป้านาก็จะรับซื้ออย่างนี้เลยนะคะเหรียญสองสี่เก้าสามจะมีทั้งหมดที่ที่รับซื้อหลักๆก็จะห้าเหรียญอ่าสี่สี่ค่ะเพราะหนึ่งบาทอะรับจริงแต่ไม่มีหรอกไม่เคยเจอ นะคะเนี่ยค่ะสองสี่เก้าสามนะคะ ห้าสตางค์สองสี่เก้าสามรับซื้อสิบห้าบาทนะคะ ห้าสิบตังค์ แล้วก็สิบสตางค์สองสี่เก้าสามสิบสตางค์รับซื้อยี่สิบบาท ยี่สิบห้าสตางค์สองสี่เก้าสามรับซื้อยี่สิบบาท ห้าสิบสตางค์สองสี่เก้าสามรับซื้อยี่สิบบาทค่ะ มีเพียงอันนี้ค่ะห้าสตางค์คือเขาเล็ก เอาเอ่อน้ำหนักไม่มีอ่ะเนาะน้ำหนักเขาน้อยเนื้องานอ่ะมีเนื้องานน้อยจึงจึงรับราคาถูกกว่าอันอื่น เอาไปตีงานเอาไปทำแหวนทำเครื่องประดับอะไรอ่ะมันน้ำหนักเอ่อเอ่อปริมาณไม่ได้นะคะ สรุปว่าสองสี่เก้าสามรับทุกเหรียญนะคะเหรียญละยี่สิบบาทส่วน ยี่เอ่อส่วนห้าสตางค์สิบห้าบาทค่ะ